เราอยู่ที่แบบฝึกหัดที่ 4.9 นะครับ ให้ทำการแสดงวิธีหาคำตอบ แบบฝึกหัดนี้เขาจะให้โจทย์คำถามมาให้เราทำการแสดงวิธีทำนะครับ พร้อมกับหาคำตอบมาตอบคำถามในแต่ละข้อนะครับ เริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลยนะครับ โจทย์บอกว่าสนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแห่งหนึ่ง ยาว 30 เมตร และมีอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็น 3 ต่อ 5 นะครับ ถ้าป้องต้องการทำเส้นขอบรอบสนามแห่งนี้ จะต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเท่าใด นะครับ อันนี้ถามหาเส้นขอบนะครับ ว่าจะได้ระยะทางหรือว่าความยาวนั่นเองนะครับ ของเส้นขอบเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ข้อมูลที่มีก็คือความยาวอยู่ที่ 30 เมตรนะครับ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเรารู้ว่ามีด้านกว้างและด้านยาวใช่ไหม ได้ด้านยาวมา 1 ด้านนะครับ 30 เมตร และได้อัตราส่วนกว้างต่อยาวนะครับ อัตราส่วนความกว้างต่อความยาวอยู่ที่ 3 ต่อ 5 นั่นก็คือ เทียบกันที่ 30 เมตรอยู่ที่ 5 นะครับ แล้วอัตราส่วนที่เป็น 3 ก็คือด้านกว้างนี่เราจะต้องหารเองครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ เริ่มต้นมาที่วิธีทำเลยครับ เอาอัตราส่วนที่เรามีข้อมูลตรงนี้ใส่ลงไปครับ จากอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็น 3 ต่อ 5 นะครับ และเนื่องจาก ด้านยาวก็คือ 30 ใช่ไหมครับ แล้วก็อัตราส่วนอยู่ที่ 5 นะครับ ฉะนั้นเราจะเอามาหารกันครับ 30 มาหาร 5 เท่ากับ 6 หารทำไมรู้ไหมฮะ 30 คือ 30 เมตรนะ 5 ก็คืออัตราส่วนด้านยาวนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ 1 ส่วนนั่นเองนะครับ ฉะนั้น 1 ส่วนมันก็จะได้อยู่ที่ 6 นะครับ เราก็จะเอา 6 เนี่ยไปใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ หรือว่าทำการคำนวณหาอัตราส่วนด้านกว้างนะครับ ฉะนั้นอัตราส่วนอยู่ที่ 3 ต่อ 5 เราก็จะเอา 3 ไปคูณ 6 และเอา 5 ไปคูณ 6 นะครับ ก็จะได้เป็น 18 ต่อ 30 เห็นไหมครับ เราได้มาแล้วครับ 18 ต่อ 30 ฉะนั้น ในโจทย์บอกว่าความยาวอยู่ที่ 30 เมตร ฉะนั้น 18 ต่อ 30 แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าด้านกว้างก็ได้อยู่ที่ 18 นั่นเองนะครับ พอด้านยาวเราคำนวณออกมาแล้วได้ 30 ตรงเป๊ะเลยนะครับ แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากด้านกว้างก็จะยาว 18 เมตรครับ และ ด้านยาวก็จะยาวอยู่ที่ 30 เมตรนะครับ ทีนี้เสร็จหรือยังครับโจทย์ถามว่าต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทางเท่าไหร่ไม่ได้ถามด้านกว้างเท่าไหร่นะครับ เราจะต้องคำนวณหาระยะขอบนะครับ ระยะขอบก็คือด้านกว้าง 2 ด้าน และด้านยาว 2 ด้าน ก็คือเอามาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น 18 บวก 18 บวก 30 บวก 30 นั่นเองนะครับ หรือจะใช้วิธีการยังไงครับ เอาด้านกว้างกับด้านยาวบวกกันแล้วคูณ 2 ก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราจะใช้วิธีการที่ 2 นี้แล้วกันนะครับ เราจะเอา 2 คูณกับวงเล็บ 18 บวก 30 นะครับ เพื่อจะคำนวณหาความยาวรอบสนามนะครับ ได้เท่ากับ 96 เมตรครับ ดังนั้นป้องต้องทำเส้นขอบเป็นระยะทาง 96 เมตร เมตรนี่คือหน่วยของ 30 ข้างบนเห็นไหม ที่มันเป็นเมตรก็เพราะว่าเป็นหน่วยที่ใช้ในการบอกความยาวนั่นเองนะครับ มาดูข้อที่ 2 กัน บอลต้องการทาสีบ้านคิดเป็นพื้นที่ 108 ตารางเมตร ถ้าอัตราส่วนของปริมาณสีทาบ้านต่อพื้นที่เป็น 4 ลิตรต่อ 9 ตารางเมตร และสี 1 ถังมีประมาณ 20 ลิตร บอลต้องซื้อสีอย่างน้อยกี่ถัง คำนวณเสร็จแล้วก็ต้องคำนวณต่อนะครับ หาถังนะครับ โอเคนะครับ อัตราส่วนนี้ใช้ในการบอกปริมาณสีกับพื้นที่ที่ใช้ในการทานะครับ แต่สิ่งที่ต้องการจะหาคือสีต้องใช้กี่ถังนะครับ หลังจากคำนวณหา ปริมาณสีเสร็จปุ๊บ เราจะต้องไปคำนวณหาปริมาณถังด้วยนะครับ โอเคครับ มาที่วิธีทำเลยครับ จากอัตราส่วนนะครับ เรารู้ว่า 4 ลิตรเนี่ยต่อพื้นที่ 9 ตารางเมตรใช่ไหมครับ เราเอามาเขียนเอาไว้แล้วนะครับ เราก็ คำนวณในส่วนของอะไรครับ สัดส่วน ย่อยลงไปก่อนนะครับ ให้เป็น 1 ส่วนนะครับ จากนั้นเราจะเอา 108 ไปหาร 9 นะครับ ได้คำตอบเท่ากับ 12 นะครับ ได้หน่วยย่อยมาเป็น 12 ครับ แล้วก็ ใช้อัตราส่วนมาคำนวณนะครับ 4 ลิตรต่อ 9 ตารางเมตร เอา 4 ไปคูณ 12 นะครับ ที่เราหาออกมาได้นะครับ แล้ว 9 ไปคูณ 12 ครับ ได้เป็น 48 ลิตรต่อ 108 ตารางเมตร เห็นไหมได้ตรงกับ 108 ตารางเมตรแล้วครับ แสดงว่าใช้กี่ลิตร ใช้ 48 ลิตรนะครับ จากนั้นเราก็ ใส่ข้อมูลเข้าไปครับว่าสิ่งที่เราหาได้ก็คือ 108 ตารางเมตรเนี่ยเราใช้สีทั้งหมด 48 ลิตร และ 1 ถังมันมีอยู่ 20 ลิตรนะครับ เอาข้อมูลตรงนี้ใส่ลงไปในวิธีทำของเรานะครับ 1 ถังมีปริมาตรอยู่ที่ประมาณ 20 ลิตร ฉะนั้นเราจะเอา 20 ไปหารนะครับ 48 จากข้างบนนะครับ เอามาตั้งแล้วหารด้วยปริมาณ 40โทษทีครับ หารด้วย 20 ลิตรนะครับ ปริมาตรนะครับ 20 ลิตร ก็ได้เท่ากับ 2.4 ถัง ทีนี้เอา 2.4 ถังไปตอบผิดนะครับ เพราะว่าซื้อ 2.4 ถังไม่ได้นะครับ ต้องซื้อให้เต็มถังนะครับงั้นต้องซื้อไปที่ 3 ถังนะครับ ดังนั้นบอลต้องซื้อสีอย่างน้อย 3 ถังครับ ข้อนี้ตอบ 3 ถังครับ